อ้าวตามสัญญานะครับ เดี๋ยวมาจัดชุดตกหมึกนะครับ เรียกว่าหน้าตาแบบ หลักหมื่นแล้วกันนะครับ หน้าตาแบบหลักหมื่นถือไปไหนแล้วแบบเรียบหรูดูแพง นะครับ เรียบหรูดูแพงนี่เดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนนะครับว่า คิดว่าชุดนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวราคาท้ายคลิป ราคาท้ายคลิปนะครับ โคตรหล่อ โคตรหล่อครับชุดนี้นะครับ นี่ รับรองราคาไม่เกิน เออเดี๋ยวคิดให้เลยดีกว่านะครับ ก็ตอบยากเหมือนกันเพราะว่ารอกเพิ่งมาส่ง ผมก็เห็นมันสวยนะครับ เข้ากันดีผมเลยจัดให้เลยนะครับ มา เริ่มกันเลยนะครับ กับชุดตกปลาหมึกนะครับ Electa Honos Special Edition นะครับ จับคู่กับเจ้ารอกเรียวโกะนะครับอาติก้านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้เป็นตัวโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ สวยมากสีดำทองนะครับ แล้วมันเข้ากับคันเบ็ดอะเรียกว่าเข้ากันแบบโคตรๆเลยดูดิ สีสันนะครับ เหมือนเกิดมาคู่กันจริงๆนะครับ ก็ตัวชุด เจ็ดจุดเก้า นะครับ ผมจะจัดคู่กับเบอร์ สองพัน นะครับ แต่ว่าถ้าใครถ้าใครที่ชอบนะครับ ชอบรอกแบบเบอร์ใหญ่จะใส่เบอร์ สามพัน ก็ได้ แต่ผมมองว่าใส่กับเบอร์ สองพัน เนี่ยมันกำลังพอดีนะครับ หรือว่าใครจะเอาเบอร์ สองพัน ไปใส่กับ แปดฟุตสาม หรือ แปดฟุตหก ก็ได้นะครับ เพราะว่าเบอร์ สองพัน จะเป็น knob จับเล็ก นะครับ มาสวยไหม บอกได้เลยว่าชุดนี้นะครับ ถือไปเผินๆนึกว่าถือแบบชุดเป็นหมื่นมานะครับ อ้าวผมไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนเลยนะครับ เอาเริ่มจากคันเบ็ดก่อนแล้วกันนะครับ กับเจ้า Electa Honos นะครับ Special Edition All New ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ Black Gold หรือซีรีส์ดำทองนะครับ ให้ความรู้สึกแบบเรียบหรูดูแพงนะครับ ใครอยากดูรีวิวคันอย่างเดียวย้อนกลับไปดู อี พี ก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ ผมทำเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าแต่ตอนนี้ใครอยากได้ชุดตกหมึก แต่คิดไม่ออกว่าเฮ้ยผมจะจับคู่กับรอกอะไรดีนะครับ จับคู่กับรอกอะไรดี แต่ขอแบบราคาไม่แพงนะผมจัดให้นะครับ อี พี นี้เลยนะครับ นี่ครับ เรียวโกะอาเตก้านะครับ ตัวปีใหม่ล่าสุดตรงนี้เห็นตรงนี้ไหมครับ ที่เขาครอบมาตรงกลาง ตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้เรานะครับ เพื่อป้องกันเวลาเราไปตกบนหินหรือว่าเวลาเราล้มนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนตัวกันกระแทกครับ มันจะไม่กดลงไปที่ spool นะครับทำให้ spool ไม่เป็นรอย หรือเวลาเราวางตามหินตามเสานะครับ spool จะไม่เป็นรอยนะครับ ก็เรียกว่าตอบโจทย์มากนะครับ แล้วก็เป็นสีดำทองดีไซน์สวยนะครับ เดี๋ยวสเปคเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังแล้วกันนะ นี่ครับสำหรับชุด เจ็ดจุดเก้า ผมจะจับคู่กับเบอร์ สองพัน ก็เรียกว่าเข้ากันเช้งเลยนะครับ เอาไปตีเหยื่อปลอม พวกงานกระพงเก็บตกช่อนนะครับนะหรือใครจะเอาไปสปิวหล่อเลยชุดนี้นะครับหล่อเลยนะครับ ส่วนคัน แปดฟุตสาม กับ แปดฟุตหก นะครับ ผมจับคู่กับรอกเบอร์ สามพัน นะครับ เพราะตัวนี้จะกึ่งกึ่ง กึ่งๆแบบงาน cast พวก minnow ได้แล้วนะครับ ก็เอาไป cast minnow cast micro jig นะครับ หรือว่าใครจะเอาไปตีปลาหมึกนะครับ ก็จะใส่เบอร์ สองพัน ก็ได้ก็ไม่ผิดนะครับ เบอร์ สองพัน สามพัน เราเพิ่มหรือเราลดเองได้แล้วแต่ความชอบนะครับ ก็ใส่ knob jig เป็นคาร์บอนมาให้น้ำหนักเบานะครับ สวยมากชุดนี้นะ มา เริ่มกันเลยนะครับ มา สวยสุดๆนะครับ ชุด เจ็ดจุดเก้า เดี๋ยวผมคิดให้เลยดีกว่านะครับ รอกนะครับ ซื้อรอกอย่างเดียวนะครับเรียวโกะอาเตก้าเบอร์ สองพัน อยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท บวกคัน หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บวกค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ สองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เอางี้ ง่ายๆ เดี๋ยวมันไม่ครบชุด ผมคิดไป สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทพอครับ แล้วเดี๋ยวผมแถมสาย พี อี ให้หนึ่งม้วนนะครับ ผมแถมสาย พี อี ให้เลยนะครับ หนึ่งม้วนนะครับ เพื่อไปถึงเนี่ยเพื่อนๆพี่ๆจะได้เอาไปใช้งานได้ทันทีนะครับ โอ้ไม่ต้องไปไล่หาซื้อสาย พี อี เพราะบางคนไปประมูลสาย พี อี มาม้วนละร้อยเงี้ย พี อี ถักสี่ พี อี จีนถูกๆเงี้ยครับ เอาไปมันก็ตีไม่ออกนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาโทษคันเบ็ดโทษรอกอีก โอ้พี่ตะไบตีไม่ไกลเลย เจอเยอะครับ บางคนไปประมูลสาย พี อี จีนมาม้วนละแปดสิบอย่างเงี้ย พี อี ศูนย์จุดแปด แต่เส้นเท่า พี อี สองเงี้ยครับ มันก็ไม่ได้นะครับ มันก็ตีไม่ออกนะครับ ฉะนั้น ลองดูสายดีๆดูนะ ผมแถมให้เป็นสายเจแปนถักแปดนะครับ ม้วนหนึ่งก็สามร้อยบาท ผมแถมให้เลยนะครับ คิดไป สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทพอนะครับ มาคราวนี้ชุด แปดฟุตสามกับแปดฟุตหกนะครับ ชุด แปดฟุตสามกับแปดฟุตหก อ่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บวกรอก หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ นะครับ มันจะแพงกว่ากันประมาณอย่างละร้อยก็เท่ากับเพิ่มไปสองร้อยนะครับ บวกค่าส่งหนึ่งร้อยห้าสิบ อยู่ สองพันเก้าร้อยสามสิบ บาท เอางี้ สองพันแปดร้อย เก้าสิบ บาทพอครับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท แถมสาย พี อี ให้เหมือนกัน นะครับ แถมสาย พี อี ให้เหมือนกันนะครับ ไปถึงจะได้พร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ ก็ พอดีวันนี้อยู่คนเดียวนะครับ ไม่ว่างงัดให้ดู แต่ผมบอกได้เลยว่าสวยมากแล้วก็เท่มากชุดนี้ ฉะนั้นถ้าใครช้าผมบอกได้เลยนะครับ ว่าหมดเพราะคันมันมาแค่อย่างละสามสิบเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านสเปครอกให้ฟังนะ แหมมันก็ มา นี่ เอาเริ่มจากเบอร์ สองพัน ก่อนนะครับ เบอร์ สองพัน นะครับ นี่ gear ratio อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด นะครับ เป็นรอบเร็วด้วยนะครับ ลูกปืน แปด ตลับกันน้ำเค็มเบรก สิบ กิโลนะครับ น้ำหนักตัวรอก สองร้อยสามสิบเจ็ด กรัม ถามว่ามันเบานะ มันเบาไหม กลางๆ นะครับ กลางๆ ก็เรียกว่าสมราคาแล้วกันกับออปชันที่เขาให้มานะครับ จุสาย ศูนย์จุดสองศูนย์ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร ก็ตีไป พี อี หนึ่ง ได้ สองร้อย เมตรนะครับ ฉะนั้นเหลือๆ นะครับ ผมถึงบอกว่า เบอร์ สองพัน เนี่ย ความจริงเอาไปใส่กับพวก แปดฟุตสาม แปดฟุตหก ก็ยังได้เลยนะครับ เหลือๆ นะครับ แต่ที่ผมจัดให้เป็นเบอร์ สามพัน เพราะว่าบางคนเขาเผื่อแบบตกปลาด้วยนะ เผื่อตกปลาด้วยนะครับ ก็เลือกเลือกให้เข้ากับการใช้งานละกันนะครับ ส่วนเบอร์ สามพัน เบอร์ สามพัน นะครับ รอบเร็วเหมือนกันนะครับ ห้าจุดเจ็ด นะครับ ลูกปืน แปด ตลับเหมือนกัน น้ำหนักตัวรอก สองร้อยห้าสิบแปด กรัม แล้วก็เบรก สิบสาม กิโล ฉะนั้นเหลือเฟือครับ เบรกนี่เหลือเฟือนะ ไม่ต้องห่วงครับ ผิดคิวโดนไอทรงไอสากสลงสละนะครับ หรือกระพงใหญ่นะครับ ช่วงนี้เขาฮิตไปตีกระพงกันริมทะเลนะครับ ริมชายฝั่งนะครับ ตามโขดหิน ก็จัดชุดนี้ได้เลยนะครับ อ้าวโอเค เดี๋ยวผมต้องรีบไปลงแล้วนะครับ ก็ชุด เจ็ดจุดเก้า นะครับ ถ้าใส่กับรอกเบอร์ สองพัน อยู่ สองหกเก้าศูนย์ แถมฟรีสาย พี อี ให้นะครับ ส่วนชุด แปดจุดสาม กับ แปดจุดหก นะครับ ประกบคู่กับรอกเบอร์ สามพัน คิดไป สองพันแปดร้อยเก้าสิบ แถมสาย พี อี ให้เหมือนกัน นะครับ ช้าหมดอดนะครับ เพราะมันมีเวทละ สามสิบ คันนะครับผม โอเค เดี๋ยวต้องลากันไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ